เราจะมาบอกนะคะว่าลิงก์อยู่ไหนและวิธีการทำแบบละเอียดในคลิปนี้เลยว่าจะทำยังไงให้ได้เรียนคอร์สฟรีบวกใบเกียรติบัตรแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วทุกคน แต่ระบบไม่รู้เป็นอะไรยังไงก็ไม่ขึ้นเลย แปะลิงก์เท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น เราเลยเอาลิงก์เนี่ยไป gen เนาะแล้วก็ไปแปลงให้อยู่ตรงหน้า bio ตรงนี้ อย่าลืมกด follow ด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยก็จะเจอช่องสีดำอันแรกก็คือให้คลิกคนจะได้เป็นหน้านี้ออกมา ซึ่งตัวเนี้ยเราเลือกให้แล้วว่าตัวไหนอ่ะเป็นคอร์สฟรีแล้วบวกใบเกียรติบัตรบ้าง เราต้องบอกก่อนนะคะทุกคนว่าการเรียนใน Coursera มันฟรีอยู่แล้ว ให้กดตรงที่ว่า audit only ตรงนี้คือจะเข้าไปเรียนได้ทุกอย่างทำ quiz แบบฟรีเลย อย่างคอร์สเนี้ยปกติต้องเสียประมาณแบบ เจ็ดสิบเก้า ดอลก็คือ สองพัน แต่ก็คือแบบสามารถเรียนฟรีได้เลย แต่อะไรที่เรากดตรง audit only อ่ะเราจะไม่ได้เกียรติบัตรจากมอเท่านั้นเอง เช่นเราสนใจวิชานี้จากมอมิชิแกนทุกคนต้องได้คำนี้นะคะ คือ enroll for free
หากใครขึ้นเป็นแบบนี้คือผิดนะคะ ต้องเป็นขีดฆ่าและเลขศูนย์เท่านั้นถึงถูก